เคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมบางทีมองขึ้นไปบนเวทีแล้วมีแผ่นใสๆกั้นไว้ที่หน้ากลองคำตอบก็คือป้องกันมือกลองวิ่งออกมาขอลายสาวๆนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกมันคือแผ่นอะคริลิกใสนะฮะเดี๋ยวผมขอเรียกมันว่าคอกแล้วกันเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะแบ่งออกเป็น2มุมนะมุมแรกคือมุมของผู้ฟังสมมุติว่าเราไปฟังคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย เสียงที่เราควรจะได้ยินจริงๆคือเสียงที่ผ่านการ mix แล้วออกลำโพงถึงจะได้อรรถรสแล้วก็ balance ที่ดีเสียงเครื่องดนตรีบนเวทีไม่ควรล้นออกไปหาผู้ฟังมากนะเพราะว่า balance การฟังจะเสียแล้วก็ปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ในสถานที่ที่คับแคบส่วนเวทีใหญ่ๆเวที festival ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มุมที่2คือมุมของนักร้องและนักแสดงบนเวทีเราลองนึกภาพตามนะครับกลองเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เสียงดังตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แล้วแน่นอนว่าเสียงนั้นมันต้องเล็ดลอดแล้วก็วิ่งเข้าหูเข้าไมค์ของนักร้องเหมือนเวลาที่เราร้องเพลงเชียร์ตอนกีฬาสีฮะร้องดังจนคอจะพังพี่ staff ก็ยังบอกว่าดังอีกดังอีกดังอีกอีหยังวะหยอกหยอกหยอกนั่นแหละเพราะเสียงน้อยเสียง ambient มันเยอะครับมันไปกวนกลับมาบนเวทีแล้วถามว่าทำไมเราไม่ขอไมค์ดังเพิ่มถ้าเราขอไมค์เพิ่มเสียงกลองมันก็จะตามมาอยู่ดีครับเพราะว่ามันได้รั่วเข้ามาในไมค์เราแล้วทีนี้เรามาดูวิธีแก้ต้นทางก็คือการตีของมือกลองน้ำหนักของมือกลองมือกลองต้องรู้ว่าสถานที่แบบนี้ควรตีน้ำหนักแบบนี้แบบนี้ที่แคบจะตีดังจะตีอัดมากก็ไม่ได้นะครับไม่ควรแต่บางทีเราชาวล็อกนะแล้วก็การวางตำแหน่งของเครื่องดนตรีครับวิธีนี้เราก็ใช้อยู่คือการเอากลองไปไว้ไกลๆนักร้องเลยไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะฮะเพื่อไม่ให้เสียงกลองมันรั่วเข้ามาไมค์นักร้องหรือว่ารั่วเข้ามาก็ได้แต่ว่าให้มันน้อยที่สุดวิธีต่อไปคือการใช้คอกแบบนี้มากั้นไว้มันสามารถช่วยลดเสียงกลองได้ไปประมาณ 3 dB นะครับหรือว่าอาจจะมากจะน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะครับแล้วสถานที่เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญต่อเรื่องเสียงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวทีผนังเพดานสิ่งของนู่นนี่นั่นในสถานที่นั้นๆมีผลต่อเสียงหมดเลยครับผมนี่แหละฮะก็เป็นจุดประสงค์ของมันที่เราเอามาใช้มันอาจจะไม่ได้ช่วย 100% แต่มันก็ทำให้เวทีเราสะอาดขึ้นเคลียร์ขึ้นมาหน่อยนะครับจบไปแล้วครับสำหรับเรื่องคอกนะฮะขอบคุณรูปแล้วก็วิดีโอจากคุณโจ on the Drum นนแฟมแล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะครับใครมีความเห็นยังไงเม้นกันมาได้เลยหรือว่าใครสงสัยอะไรยังไงถามกันมาได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ